สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาชมสวนตัดหญ้าใหม่ๆ ก็เลยออกมาทำคลิปข้างนอกเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ <laughs> นี่โอ้โห สวน ตัดหญ้าใหม่ๆ นี่มันน่าเดินเนาะ ก็คือวันนี้มีเคล็ดลับมาฝากนิดนึงนะคะ ก็คือหลายๆคนก็คงเจอปัญหาเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนาะสำหรับแอปเป๋าตังนะคะ ก็คือติ๋งก็ประเภทเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มาแล้วก็หาข้อมูลเหมือนกันแหละว่ามันเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง หมายถึงว่าใช้วิธีไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกมีไปเปลี่ยนที่แอปกรุงไทยเน็กไปอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะคะ คือติ๋งก็ลองมาแล้ว แต่ว่าก็มา มันไม่อัพมันไม่ลิงก์ให้หรือยังไงไม่รู้อะนะคะ ที่แอปเป๋าตังก็ยังเป็นเบอร์เดิมที่เราเคยลงทะเบียนแล้วก็เรายืนยันตัวตน ทีนี้ติ๋งก็เลยมาใช้วิธีนี้ก็คือได้ผลนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าใครที่เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะ ก็ไม่เป็นไร แอปเป๋าตังอันเก่าที่เรายืนยันตัวตนเบอร์เก่าไปไม่ยากเลยค่ะลบออกเลย แล้วโหลดใหม่ก็คือง่ายๆ คือลบแอปเก่า แล้วก็โหลดใหม่ โหลดใหม่ทีนี้เขาก็จะให้เรายืนไม่ต้องกลัวนะคะว่าข้อมูลเราจะหายไม่หายค่ะ ก็คือพอเราโหลดมาแล้วเนี่ยเราก็ลงทะเบียนใช่ไหมคะพอลงทะเบียนเนี่ยเราก็เขาจะให้เรายืนยันตัวตน เราก็เตรียมเหมือนที่เราทำครั้งแรกอะค่ะ เตรียมบัตรประชาชนมา เราก็สแกนบัตรประชาชน สแกนหน้าเรา แล้วเขาก็จะให้เราใส่เบอร์ใหม่ เบอร์โทรศัพท์ เราก็ใส่เบอร์ใหม่ของเราเพื่อที่เขาจะส่งรหัส OTP มาให้เรานะคะ พอก็ส่งรหัส OTP มาเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วยืนยันทุกอย่าง ทีนี้ข้อมูลของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไอ้เงินที่อยู่ในเป๋าตังแล้วมันจะหายไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขายึดตามเลขที่บัตรประชาชนเรานะคะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรดีๆ เดี๋ยวติ๋งมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็ฝากช่อง Tungting Family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ